รายการ Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดซีซั่นที่ 2 เป็นรายการที่มีคำบรรยายแทนเสียง
เธอเชื่อไหมว่าโลกนั้นสวยได้กว่านี้ สิ่งดีๆอาจเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร แค่หยิบยื่นหัวใจเรานั้นมาแบ่งปัน จากหนึ่งเป็น10เป็นร้อยค่อยรวมเป็นหมื่นเป็นล้าน เพราะทุกความรักจะผลักดันให้โลกหมุนไป ด้วยใจเพียงดวงเล็กๆแต่พลังฉันยิ่งใหญ่ Spirit of mind พลังใจไร้ขีด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดซีซั่นที่ 2 รายการที่จะแสดงให้คุณผู้ชมรู้ว่าทุกกำลังใจ สามารถสร้างพลังและบันดาลสิ่งดีๆ ให้เกิดกับสังคม ตัวเองและคนรอบข้างได้เสมอค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือเป็นอะไร เราจะมาร่วมสร้างหัวใจที่เข้มแข็ง เพื่อเพิ่มพลังใจให้กับทุกคนร่วมกันค่ะ เรายังได้รับความร่วมมือจากสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย สมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย สำนักงานกสทช ทรูวิชั่น และมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการค่ายเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นก็คือค่ายเยาวชนที่มีชื่อว่า One Young World นั่นเองค่ะ ซึ่งค่าย One Young World นี้เป็นที่รู้จักกันในระดับนานาชาติ มีผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการมากกว่า 6,000 คน จาก 196 ประเทศทั่วโลกเลยล่ะค่ะ และปีนี้สมาคมเพื่อผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย มีโอกาสเป็นเจ้าภาพต้อนรับสมาชิก One Young World บางส่วน ที่เข้าร่วมเป็นจิตอาสา มาเยี่ยมชมสมาคมเพื่อสร้างสัมพันธ์ร่วมกัน จะเป็นอย่างไรตามน้องไอซ์สารวัตรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับไอ้ก็พาคุณผู้ชมนะครับและก็พี่เชอรี่มาอยู่กันที่สมาคมเพื่อผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าครั้งนี้พิเศษจริงๆครับเพราะว่ามีน้องๆผู้นำจากโครงการ One Young World มาดูงานที่สมาคมครับรวมไปถึงมาดูการฝึกสาธิตอาชีพครับของน้องๆออทิสติกบรรยากาศในงานก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
I will introduce him later to talk to you all. He's one of the parents of the autistic children.
หลังจากที่เราได้ฟังการกล่าวเปิดงานและกล่าวต้อนรับจากคุณสุภชัยเจียรวนนท์รองประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและท่านอาจารย์ชูศักดิ์จันทยานนท์นายกสมาคมเพื่อผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยไปแล้วนะครับ น้องๆจากโครงการ One Young World ก็จะได้เข้าร่วมทำกิจกรรมต่างๆที่ทางสมาคมจัดขึ้นซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด6ฐานครับ เริ่มจากฐานที่ 1 นำเสนอเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยฝึกพัฒนาการให้กับน้องๆออทิสติก และยังให้น้องๆจากโครงการ One Young World ได้ทดลองใช้อีกด้วยนะครับสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆมากเลยแหละครับ และฐานที่ 2 ครับ เป็นการสาธิตการฝึกอาชีพการทำพวงกุญแจจากเม็ดบีดและเดคูพาดและยังสามารถเลือกทำในแบบที่ตนเองชอบได้อีกด้วยครับ ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วน้องๆ One Young World ก็สามารถนำกลับไปเป็นของที่ระลึกได้อีกด้วยครับ และในฐานที่ 3 ครับ จะเป็นการสาธิตการใช้คอมพิวเตอร์ในการฝึกพิมพ์ตัวอักษรของน้องๆออทิสติก ซึ่งเมื่อฝึกจนชำนาญแล้ว ก็สามารถต่อยอดโดยการเข้าไปฝึกงานต่อในสำนักงานของทางสมาคมได้อีกด้วยครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่ผมคิดว่า มีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่า ผู้นำนะครับที่เป็นคนรุ่นใหม่จากทั่วโลกเนี่ยจะได้มามีโอกาสสัมผัสถึงความร่วมมือระหว่าง ภาคสังคมกับภาคเอกชน นะครับในการที่จะช่วยกันพัฒนาแล้วก็ดูแลครอบครัวที่มี ลูกเป็นออทิสติกนะครับ การที่เด็กเป็นออทิสติกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วสัดส่วนของการเป็นเนี่ยค่อนข้างเยอะแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นพวกเขานะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยในโลกเนี่ย ทุกๆ60 คนเนี่ยจะมีเด็ก1คนที่เป็นออทิสติก นะครับแล้วสถิติที่ทราบในอเมริกาเนี่ยสูงขึ้นอีกคือทุกๆ45 คนเราไม่เห็นน้องๆเหล่านี้เนี่ยก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็ไม่มีที่ที่จะสนับสนุนพวกเขาหรือว่าวิธีการที่จะสอนที่จะ train นะครับพวกเขาต้องบอกว่ามูลนิธินะครับออทิสติกแห่งประเทศไทยเนี่ยที่คุณชูศักดิ์ตั้งขึ้นมาเนี่ย เป็นประโยชน์อย่างที่เราคำนวณไม่ได้เลยนะครับ ที่ในการที่จะช่วยการเรียนรู้ของเด็กๆออทิสติก ไม่ใช่แค่เรียนรู้อย่างเดียวนะครับแต่นำไปสู่การฝึกวิชาชีพด้วย ซึ่งพ่อแม่ทุกคนเนี่ยก็มีความเป็นห่วงว่าในอนาคตลูกหลานของเขาเหล่านี้จะอยู่ได้ยังไง นะครับ การที่มีมูลนิธินี้เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เกิดการรวมตัวของชุมชนครอบครัวที่มีปัญหาลักษณะคล้ายคลึงกัน และยังเป็นการเชื่อมโยงกับสังคมโดยรวมรวมทั้งภาคเอกชนภาครัฐ ให้เข้ามาช่วยเหลือทั้งให้การสนับสนุนและในทางกลับกันเนี่ย ทางสมาคมแล้วก็สิ่งที่สมาคมได้สร้างขึ้นไปเนี่ยก็ได้ให้การเรียนรู้กับสังคมด้วยอย่างเช่นในวันนี้ที่เราเอาผู้นำรุ่นใหม่ที่เขามีความสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่เขาอาจจะยังมองไม่เห็นปัญหาของสังคมในหลายๆมิติให้เขาได้มีโอกาสมาสัมผัสแล้วก็เรียนรู้ซึ่งการเรียนรู้เหล่านี้มีค่ามาก ความจริงแล้วคนที่ด้อยโอกาสหรือว่ามีความพิการในทุกๆด้านเนี่ย หลายคนมองว่าเป็นภาระ แต่จริงๆแล้ว พวกเราทั่วไปที่ปกตินี่แหละครับเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเรามีความผิดปกติ ทางด้านความคิดทางด้านจิตใจ เราอาจจะมองไม่เห็นว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในสังคมเนี่ย เป็นเรื่องที่ธรรมชาติที่สุดเป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนควรจะต้องทำ ดังนั้นเด็กๆเหล่านี้ครับ แม้ว่าเขาจะดูเหมือนเป็นภาระ แต่ว่าสำหรับทุกคนในที่นี้แล้วเนี่ยนะครับ เขาเป็นเหมือนคุณครู คุณพ่อคุณแม่ของน้องๆออทิสติกทุกคนเป็นเหมือนคุณครูและเป็นผู้ที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับสังคม ให้กับผู้นำรุ่นใหม่หรือแม้กระทั่งให้กับตัวผมเอง วันนี้ครับก็ถือว่าเป็นการที่เราทำให้ องค์ความรู้เหล่านี้แรงบันดาลใจเหล่านี้ ได้ถ่ายทอดไปยังผู้นำ ทั่วโลกที่มาร่วมใน One Young World ในครั้งนี้ แล้วก็หวังว่าเขาจะได้นำเอาความรู้ความเข้าใจและแรงบันดาลใจเหล่านี้เนี่ยกลับไปพัฒนาและดูแล นะครับเด็กออทิสติก หรือว่าคนที่ด้อยโอกาสคนพิการทั้งหลายในประเทศของเขาเอง ต่อไปครับ
ครับผมในฐานะที่เป็นคนไทยอยากจะถามถึงความรู้สึกที่ได้เป็นตัวแทนที่ได้มาเข้าร่วมโครงการ One Young World นะครับ
ครับ ก็รู้สึกดีนะครับผมที่ได้เป็นตัวแทนประเทศได้มาได้เจอผู้คนมากมายนะครับผมจากหลายชาติก็เกิน 190 ประเทศ ซึ่งสิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือรู้สึกเลยว่าการที่เป็นคนรุ่นใหม่และการที่เป็นเด็กเนี่ยจริงๆแล้วเรามีอำนาจแล้วเราก็มี power กว่าที่เราคิดเรามีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้เพราะดูจากตัวอย่างหลายๆคนจากหลายๆชาติเราก็เคยคิดว่าเราทำเยอะแล้วจากในสังคมของเราเองแต่พอเราเห็นเขาแล้วเนี่ย เราก็เลยมีพลังมากขึ้นที่คิดว่าเราจะสามารถ มีผลประโยชน์ต่อสังคมได้มากขึ้นกว่านี้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
ก็รู้สึกเปิดโลกกว้างนะครับผมอย่างที่บอกก็คือตอนที่อยู่ที่ไทยเนี่ยเราเองเป็นคนสนใจเรื่องการศึกษาแต่เราก็ไม่เคยมาดูเรื่องการพวกเด็ก disable มาก่อนนะฮะพอมาได้ดูก็ได้รู้สึกว่า ก็ยังมีปัญหาเยอะแยะที่เราสามารถดูได้แล้วก็ยังมีปัญหาเยอะแยะที่รอให้เราไปแก้ไขครับผมก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้โอกาสเปิดโอกาสตัวเองได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นครับผม
และหลังจากที่มาร่วมงานไปแล้วนะครับคิดว่าหลังจากที่เรากลับไปแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะสามารถนำไปพัฒนาอะไรได้
ครับผมก็ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าสนใจเรื่องการศึกษาอยู่แล้วเนี่ยเมื่อก่อนเคยสร้างห้องสมุดให้เด็ก
ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้พอมาดูคนอื่นๆตัวอย่างที่ทำเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าจริงๆแล้ว เมื่อก่อนเราเคยมองว่าเป็นปัญหาของเมืองไทยแต่พอเราดูจริงๆเนี่ยมันคือปัญหาของทั่วโลกซึ่งเราก็เลยรู้เลยว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้เราอยากจะสเกลมันไประดับโลกแล้วก็สามารถเอาไปพัฒนาสำหรับประเทศอื่นได้ด้วยครับผมก็คิดว่าอยากจะพัฒนาโครงการของตัวเองให้ก้าวไปสู่ระดับโลกได้เร็วขึ้นกว่านี้ครับผม
โอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
How do you feel about True Autistic Thai Center?
I think it's a great center, and they're actually doing an amazing work, not just dealing with the autists in Thailand, but also just making it available for the whole world, like this app that I've just seen, which is available and free all over the world. I think that's amazing, and also just providing opportunity after the training for everyone to just, I heard about the True Coffee, where they can go, they're training baristas. So I think this is something we might want to replicate in a lot of other countries, and Thailand is a good example for that.
And what are you doing when you go back to your country?
Yes. Back home, I work for the Peace Corps, which is a U.S. government agency working with volunteers. But most importantly, during the weekends, I work for myself. I work with a project where I help young people to get empowered and get access to better education. So I think just what I've seen here was really enriching because of that, because I learned a lot. Yeah.
Okay, thank you.
Thank you.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ทั้งน้องๆจากโครงการ One Young World และน้องๆจากสมาคมเพื่อผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย ต่างก็กำลังสนุกสนานและก็ตื่นเต้นที่ได้พบปะพูดคุยและทำกิจกรรมร่วมกันครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับมาตามกันต่อครับว่าน้องๆเขาจะมีกิจกรรมอะไรดีๆที่มาทำร่วมกันอีก เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ดูแล้วน้องๆของเราจะตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ ที่มีเพื่อนๆมาเยี่ยมชมที่สมาคมแบบนี้ คุณผู้ชมคะสำหรับโครงการในปีนี้กรุงเทพมหานคร ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม ซึ่งเป็นการจัดประชุมของค่าย One Young World ครั้งแรกในเอเชีย และกรุงเทพมหานครจึงต้องการเฟ้นหาผู้นำเยาวชนไทยรุ่นใหม่ ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมและประเทศ ได้รับการส่งเสริมทักษะ เพื่อนำไปสู่การเป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมอย่างประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะแต่ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เพราะเมื่อสักครู่น้องไอซ์บอกว่าเดี๋ยวจะมีการสาธิตการฝึกอาชีพของน้องๆออทิสติกให้กับเพื่อนๆ One Young World จะเป็นอย่างไรนั้นกลับไปพบกับน้องไอซ์กันต่อเลยค่ะ
ดีใจอะค่ะ เพราะว่าเด็กๆพวกนี้ไม่ค่อยได้รับโอกาสที่จะได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ ซึ่งการที่เราจะได้ร่วมกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆ มันน้อยมาก ก็อยากให้มีอีกค่ะ เพราะเด็กก็ได้ฝึกทักษะในสังคมด้วยค่ะ
อยากให้เขาเปิดโอกาสให้เด็กพิเศษเยอะๆ อย่าเก็บเขาไว้ในบ้าน ออกมาข้างนอกเถอะพาออกมา ไม่ต้องอายใคร ถึงเรามีเด็กงี้เรามีความสุขดีนะ ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่รู้จักกันใช่ไหม ในเมื่อเรามีเขาเขาพาเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่มีโอกาสได้ไป ไม่มีโอกาสได้คุยกับใคร
Dear delegates,
นี่เพราะว่ามีเขาเนี่ย
time's up for the last station.
หอมดีหอมดีมาหอมดี
And
หอมย่าหอมย่า
please gather together.
หอมย่าแล้วหอมย่า
โอ้เยอะเลยค่ะอย่างน้อยก็คือหนึ่งเรื่องทักษะทางสังคมนะคะ แล้วก็การ เรื่องพฤติกรรมของลูกอะค่ะเขาจะรู้จักการในวางตัวการที่จะมาร่วมกิจกรรม คือว่า ตอนนี้ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเงียบนะเขาก็จะเริ่มรู้กฎกติกาค่ะ
โอ้ดีใจมากเลยค่ะ เด็กๆของเราก็ มีความสุขนะคะ และได้มาทำกิจกรรมร่วมกับ One Young World ค่ะ ข้างนอกจะได้รู้ว่า ยังมีเด็กกลุ่มนี้อยู่นะอะไรเงี้ยเด็กออทิสติกเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชม เมื่อช่วงที่แล้วน้องๆ One Young World ได้เข้าร่วมกิจกรรมในฐานที่ 1 ฐานที่ 2 และฐานที่ 3 กันไปแล้วครับ เราจะมาดูกันต่อในฐานที่ 4 ที่น้องๆออทิสติกจะมาสาธิตการฝึกอาชีพ การทำสกรีนแก้วน้ำกันครับ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าไม่ง่ายเลยแหละครับ และในฐานที่ 5 น้องๆออทิสติกก็ได้สาธิตการเป็นบาริสต้าในการชงกาแฟให้กับน้องๆ One Young World ได้ชมกันครับ ซึ่งในฐานนี้น้องๆก็ยังได้ชิมกาแฟจากฝีมือการชงของน้องๆออทิสติกอีกด้วยครับ และในฐานที่ 6 น้องๆ One Young World ได้ชมการสาธิตขั้นตอนการเพาะเห็ดจากทางชมรม โดยมีน้องๆจากทางสมาคมเป็นผู้ช่วยวิทยากรในการสาธิตการเพาะเห็ดอีกด้วยครับ
บ่มไว้แล้วค่ะ
Last one is the sunflower seeds that they already prepared for
การทำกิจกรรมตรงนี้เราก็จะ ใช้การฝึกน้องค่ะกับมะพร้าว ซึ่งความรู้สึกมันจะต่างกันถ้า ดิน เอาดินใส่ลงมาใน
And how they do, they just water it on the top and just wait until they grow. That's it.
Canteen, the kitchen, everything. We change the boiler to electricity boiler.
ต้องบอกเลยว่ากิจกรรม One Young World Summit 2015 เนี่ยเป็นการประชุมระดับโลกของผู้นำเยาวชนทั่วโลกที่มาชุมนุมกันที่ประเทศไทย เพราะนั้นถือว่าออทิสติกไทยเนี่ยเราได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ โดยเฉพาะยิ่ง CEO ของ ที่ดูแลบริษัททรูนะครับ แล้วก็กลุ่มของ CP คือคุณสุภชัยเจรวนนท์เนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วเราก็ได้มีโอกาสนำเสนอนะครับในเรื่องของศักยภาพของเด็กออทิสติกไทย ให้กับชาวต่างประเทศเนี่ยได้รับรู้นะครับว่าเด็กออทิสติกไทยเนี่ยไม่แพ้ใครในโลก ถ้าได้รับโอกาสและก็การพัฒนาที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเตรียมงานไว้ในการนำเสนอเนี่ยเราก็เตรียมที่จะนำเนื้อหาใน 3 ลักษณะให้กับผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยได้เรียนรู้กับเรา ก็คือเรื่องของการจัดระบบสนับสนุนนะครับในการฝึกพัฒนาการให้เด็กโดยใช้แอปพลิเคชัน ซึ่งถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่โดดเด่นระดับโลกเลยนะครับ เมื่อกี้มีน้องๆชาวนิวซีแลนด์มาบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่เขาเพิ่งเห็นแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์แล้วเขาก็จะไปเผยแพร่ต่อไปนะครับ เราได้นำเรื่องของศักยภาพในการมีงานทำเรามีร้านกาแฟ ทรู Coffee นะครับซึ่งเราเคยออกในรายการของเราไปเนี่ยน้องๆก็มีความสุขมากนะครับที่ได้มีลูกค้ามาอุดหนุนนะครับ หลายคนก็มีความรู้สึกว่า เด็กออทิสติกเนี่ยไม่ได้เป็นเด็กพิการหรอกเพียงแต่ว่าเขาขาดโอกาสทางสังคม เพราะฉะนั้นถ้าสังคมมีโอกาสเนี่ยเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วไป เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นความสำเร็จที่เราเตรียมคอนเซปต์นี้เพื่อเผยแพร่ออกไป อันที่ 3 ที่เรากำลังจะทำให้สังคมนี้มองเห็นก็คือตัวการมีส่วนร่วมของเด็ก จะเห็นว่าในฐานต่างๆเนี่ยเราจะมีน้องๆนะฮะมีทั้งในลักษณะของเป็นผู้ร่วมเรียนรู้นะครับแล้วมีน้องๆบางคนเนี่ยเป็นผู้ช่วยวิทยากรนะครับ หลายคนเนี่ยนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษก็มีนะครับ หลายคนที่พูดเป็นภาษาไทยก็จะมีพี่ๆที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยแปลแล้วก็ให้ชาวต่างประเทศเนี่ยได้รับรู้ด้วย นั่นแสดงให้เห็นว่าอันนี้คือสังคมที่เรามองคนเท่าเทียมกัน เราไม่มีการเลือกปฏิบัติว่านี่พิการนี่ไม่พิการนี่ปกติ แต่เรามองว่าทุกคนเหมือนกันหมด เพียงแต่ทุกคนเนี่ยมีจังหวะของชีวิตที่แตกต่างกันนี่ก็คือสิ่งที่เราเตรียมการนำเสนอ ซึ่งกิจกรรมวันนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง CEO ใหญ่ของ True เนี่ยท่านบอกผมมาคำหนึ่งเลยว่าท่านยินดีสนับสนุนให้เกิดศูนย์อย่างเงี้ยทั่วประเทศครับ แล้วท่านบอกว่าไม่ต้องรอใครทำแล้วนะครับ ให้มูลนิธิเนี่ยเดินหน้าเลย แล้วถ้าต้องการการสนับสนุนจากภาคสังคมธุรกิจเอกชนเนี่ยท่านยินดีที่จะเข้าไปช่วย แล้วท่านอยากให้ช่วยให้เด็กออทิสติกเนี่ยในทั่วประเทศ เพราะว่ามันมีสถิติข้อมูลใหม่เกิดขึ้นว่าวันนี้เด็กออทิสติกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็บริการเนี่ยยังมีจำกัด เพราะฉะนั้นถ้าเราสร้างต้นแบบได้เนี่ยก็จะทำให้เกิด การจัดบริการที่เป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับถามความรู้สึกนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ ประทับใจมากๆนะครับ เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะเป็นหนึ่งในกิจกรรมระดับโลกครับ ที่ออทิสติกไทย หรือว่าคนพิการไทยเนี่ยได้มีส่วนร่วม
เอาละครับคุณผู้ชมไอเชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับคงจะได้เห็นถึงความประทับใจของน้องๆจากโครงการ One Young World นะครับที่ได้มาเยี่ยมชมที่สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยในวันนี้นะครับก็หลายๆคนนะครับก็บอกว่าจะนำเรื่องราวที่ได้รับไปในวันนี้นะครับไปประชาสัมพันธ์ให้กับคนในประเทศของตัวเองได้ตระหนักถึงคนพิการนะครับที่จะได้กลับคืนสู่สังคมให้ได้มากที่สุดครับต้องบอกว่าน่าชื่นชมมากๆเลยครับและเช่นเคยครับก่อนไอซ์จากคุณผู้ชมไปในวันนี้นะครับไอซ์ขอฝากไว้ว่าความร่วมมือเสริมสร้างพลังใจเดินทางไปถึงใจทุกๆคนสวัสดีครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องไอซ์มากๆเลยนะคะ ที่พาเราไปพบกับเรื่องราวดีๆ ของน้องๆผู้นำที่มีจิตอาสาจากโครงการ One Young World ที่มาร่วมสานสัมพันธ์กันกับน้องๆออทิสติกของเรานับว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะจะทำให้น้องๆได้มีประสบการณ์ใหม่ และมีเพื่อนใหม่ ได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ซึ่งอยากให้จัดขึ้นทุกๆ ปีเลยล่ะค่ะ และในสัปดาห์หน้าจะเป็นกิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นให้กับสมาชิกทั้ง 3 สมาคม เชอรี่ พี่ออฟ และน้องไอซ์จะเดินทางไปหัวหินเพื่อร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ จะสนุกสนานแค่ไหนติดตามชมให้ได้นะคะ ในรายการ Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดซีซั่นที่ 2 ในสัปดาห์หน้า เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง True Vision 784 TNN 2 คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลัง ติดตามข่าวสาร และร่วมเสนอแนะติชมรายการได้ที่ Facebook พิมพ์ Spirit of My TV และ YouTube ที่ thaideaftv ค่ะสำหรับวันนี้เชอรี่และทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ